ให้ผมตั้งว่าอะไรดีนี่จำเริญปังย่างเลย จะได้ตามง่ายเลยครับ
ได้ ช็อกโกแลตนมสดชาไทย
ขนมปังจำเริญปังย่างนะครับ เดี๋ยววางดูก่อน ดูพี่เขาใส่ก่อน รายการมันต้องดิบๆหน่อยทำเยอะมากไม่ไม่มีใครดู
ดูกันเฉพาะกลุ่มพอแล้วครับ
ใช่ครับตัดต่อเยอะไม่มีใครดูครับแบบถ่ายแล้วลงเลยมีคนดู
เออ
กุญแจรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าหล่นหายติดต่อรับได้ที่เอ็มพีนะครับ ขอบคุณครับ
อยากแดกน้ำมะพร้าวว่ะ โอเคขอบใจเพื่อน
ก็หยิบ
อะไรเดี๋ยวกูจะไปลง channel กู ได้ เดี๋ยวโดนโดน report สองคนก็ปิดแล้วไอ้เหี้ยโอเค
ได้ครับ
เอาแบงค์ห้าร้อยไปเลยไป
ใส่ถุงไหมครับ ไม่ได้
ไก่อะไร
มันไม่แตกแบงค์ไม่จะ
ไม่ต้องปิดก็ได้มั้งไม่ต้องปิดครับ
ไก่แดงไก่แดง เดี๋ยวเดี๋ยวได้ช่วยครับ
ไอ้เหี้ยทั้งแม่งเลยสัตว์ให้มีคนดูก็พอ
อันนี้ค่าขนมปังครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวไปกินเลยครับ
น้ำขวดเท่าไหร่ครับ
สิบบาทครับ
บอลใจเย็น